สวัสดีครับวันนี้เราจะมาต่อสวิตช์ไฟนะครับที่เป็นที่มีปลั๊กด้วยพอเปิดสวิตช์ก็จะมีไฟจ่ายเข้ามา2ช่องนี้ตัวนี้เป็นปลั๊กเก่านะครับสวิตช์ชุดเก่าที่ผมลืมเอาไว้ตั้งนานแล้วก็จะมีฝุ่นแล้วเราทำความสะอาดก่อนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ใช้ได้หรือเปล่าเพราะมันไม่ได้ใช้นานแล้ว เราจะมาเช็คดูสายไฟตัวเก่าปลั๊กรุ่นนี้จะไม่มีน็อตขันนะครับก็ใช้เช็คแรมกด เพื่อให้เปิด ตอนนี้เราออกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คว่า ตัวสวิตช์ไฟใช้ได้หรือเปล่า นี่ทดสอบสวิตช์ก่อนเอามิเตอร์มานะครับ เปิดไปที่โหมดเช็คช็อตเมื่อครบวงจรมันก็จะดังตีดทดสอบสวิตช์ก่อน ใช้ได้เราก็จะมาต่อวงจรกันนะครับอันดับแรกเราก็ต้องเอาสายลายเข้ามานี่ลายมาสวิตช์ตัวแรก แล้วลายมาสวิตช์ตัวที่2มีผ่านสวิตช์นะครับ แล้วก็มา ปลั๊กตัวที่1ปลั๊กตัวที่2ก็ นิวตันตัวนี้นิวตันตัวที่1กับตัวที่2พ่วงกันแล้วเวลาเราต่อก็จะเอานิวตันตัวนี้มาใส่ขานี้ แล้วก็จะเอาลายมาใส่ขานี้ก็จะครบวงจร แล้วก็จะเปิดปิดสวิตช์ได้